ผมไม่ได้กลับมาที่นี่สามปีแล้วสินะครับ
ตั้งแต่เธอจบมสามไป ตอนนี้ก็สิบแปดปีแล้วสิ
ก็ประมาณนั้นครับ ลุงครับ ต้นมะม่วงต้นนั้นโตขึ้นมากเลยนะครับลุง
ปลูกตั้งแต่เธออายุเจ็ดขวบพอดี
ผมจำได้ครับ แม่ปลุกผมแต่เช้า แม่บอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดอายุเจ็ดขวบพอดี ลุงก็ให้ผมกราบเท้าแม่เพื่อขอบคุณที่ทำให้ผมเกิดมา วันนั้นผมจำได้ พอตกเย็น แม่พาผมไปปลูกต้นมะม่วง แม่บอกว่าถึงเราจะไม่ได้ปล่อยนกปล่อยปลา แต่การที่เราปลูกต้นไม้ คือการให้ชีวิตเหมือนกัน สงสัยแม่จะเห็นผมยืนงงๆแล้วครับ แม่เลยพูดต่อขึ้นมาว่า ให้ชีวิตที่หนึ่งคือให้ชีวิตต้นไม้ ให้ชีวิตที่สองคือเมื่อต้นมะม่วงมีลูกมีผล ก็ให้เป็นอาหารแก่มนุษย์ และให้ชีวิตสุดท้ายคือให้ชีวิตที่สามเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับทุกชีวิตบนโลก
แม่ของเธอรักเธอมากนะ
ครับ แม่ทำให้ผมมีความสุขเสมอ แม่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ขาดอะไรไปเลยครับ
ใช่ แม่พยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อคนที่เขารัก
ครับผม แม่อยู่เคียงข้างผมเสมอครับ สามปีที่ผมไม่มีเวลากลับมาเยี่ยมแม่เลย ผมอยากให้แม่มีความสุข ผมอยากให้แม่สบาย
เธอจึงทำทุกอย่างเพื่อแม่
ครับ ผมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อวันนี้ครับ
แม่พยายามโทรหาเธอหลายครั้งนะ
หลายครั้งครับ แต่ผมก็มีเวลาบ้าง ไม่มีเวลาบ้างครับ
ทุกครั้งที่แม่โทรหาเธอ แม่จะขอเธอเสมอ
ครับ แม่ขอให้ผมกลับบ้าน แต่ตอนนั้นผมยังไม่พร้อมครับ
เธอรู้ไหมว่าแม่เธอป่วยหนักก่อนที่เธอจะไปอยู่กรุงเทพ
ผมไม่รู้เลยครับ
ถ้าเกิดเธอรู้ว่าแม่เธอเป็นโรคร้ายเนี่ย เธอจะไปอยู่กรุงเทพไหม
ถ้าผมรู้ ผมคงไม่ไปครับ ผมจะอยู่ดูแลแม่ให้ดีที่สุด แล้วทำไมแม่ไม่บอกผมว่าแม่ไม่สบาย
แม่คงไม่อยากให้เราไม่สบายใจ แม่รักเรามาก เธอกลับมานี่เธอคงทำความฝันของเธอสำเร็จแล้วใช่ไหม
ครับ ผมทำความฝันของผมสำเร็จแล้วครับ
มีเงินกลับมาเท่าไหร่ล่ะ
สามแสนครับลุง ผมอยากสามแสน
สามแสนเลยเหรอ
ครับ ลุงครับ ผมกลับมาตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่เห็นแม่เลยล่ะครับ
ตั้ม ฟังลุงนะหลาน แม่ของหลานนะเขาไม่อยู่แล้ว แม่ตั้มเสียแล้ว
ไม่ ไม่จริง แล้วทำไมลุงไม่บอกว่าแม่เสียแล้ว อย่างน้อยผมจะได้กลับมาไหว้ศพแม่
ตั้มฟังลุงนะ ตลอดระยะเวลาสามปี ที่แม่เฝ้าอ้อนวอนให้ตั้มกลับมา ตลอดระยะเวลาที่แม่ป่วย ตั้มยังไม่มีเวลากลับมาเยี่ยมแม่เลย แต่นี่ลุงไว้ศพแม่แค่สามวัน ตั้มจะมีเวลากลับมาเหรอลูก แล้วถึงตั้มจะกลับมาได้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะแม่คงอยากให้ตั้มกลับมา ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ตั้มคงรู้แล้วนะว่า แม่ต้องการอะไร
แม่ถนอมเลี้ยงลูกรักรักเกินรักยิ่งสิ่งใดไม่ให้ใครทำร้ายให้ลูกเจ็บแม่ทำงานหนักให้ลูกสบายเมื่อจะโตใหญ่เป็นคนดีมีค่าของสังคมแม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจลูกจ๋าและเรียนหาแม่บางสีแม่อยู่เงาเงาเดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่าลูกจะมาแต่ไม่มีเลยหรือลืมแม่แล้วลูกจ๋า